สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอ้นนะครับ วันนี้ก็มาพบกับลูกค้านะครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ จากการไลฟ์สดนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ผมมีโปรโมชั่นดีๆนะฮะ พิเศษจริงๆนะครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ Mg ลำลูกกานะครับผม แล้วก็ด้านหลังผมนะฮะเป็นอะไรไม่ได้เลยสีเขียวแบบนี้นะฮะ มีอยู่คันเดียวแบบเดียวเลยนะครับที่ ของ Mg นะครับ พูดง่ายๆว่า รถคันนี้นะฮะเป็น MG สี่ รุ่น X-power นะครับ สีเขียวสีเดียวนะครับ แล้วก็แรงมากๆ ได้ฉายาว่าจรวดทางเรียบนะครับ แล้วก็วันนี้นะฮะมีอะไรดีๆ ที่จะมาบอกลูกค้านะครับสำหรับเจ้า X-power คันนี้นะฮะมีอะไรบ้างภายนอกเนี่ยเรามาชมกันนิดนึงนะฮะ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นกระจังหน้าแบบเปิดปิดได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ แบบนี้นะครับลวดลายของเขาแบบนี้นะครับ ไฟหน้าเขาแบบนี้นะฮะสีเขียวนะครับ ชัดเจนเลยบ่งบอกเลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์พูดง่ายๆว่าถ้าลูกค้านะครับ ขับรถคันนี้ มันมีคันเดียวนะฮะราคาเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะ MG สี่ X-Power นะครับ แรงม้าของเขานะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า นิดนึงครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กัน สาม ช่องทางเลยนะครับ ช่องทางแรกเลยนะครับ ก็เป็นเพจผมเองนะฮะ Mg for you นะครับผมลูกค้าสามารถติดตามได้ แล้วก็ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งเป็นช่องทาง YouTube นะครับ AONFORCAR และ เพจ Mg Pro Wow นะฮะวันนี้ สาม ช่องทางนะครับ มาไลฟ์แล้วก็มาบอกแคมเปญดีๆนะครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้เลย โดยตรงนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่จัดโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้านะครับ อ่ะนะครับ X-Power นะครับ แรงม้าเขาอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตร อันนี้พูดง่ายๆเลยฉายาจรวดทางเรียบขับดีด้วย ช่วงล่างดีมากนะครับ ด้านข้างเลยดีกว่าทำไมถึงดีนะฮะ ล้อนะครับให้มาเป็น สิบแปด นิ้วนะครับแม็กอลลอยนะครับ แล้วก็พร้อมจานเบรกขนาดใหญ่นะครับ เป็นแบบ สอง ชั้นนะครับ ระบายความร้อนได้ดีมากๆ แล้วก็เบรกเอาอยู่ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะความเร็วสูงสุดนะครับ ของเขาเนี่ยสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ สูงสุดแล้วนะครับ และศูนย์ถึงร้อยฮะ สามจุดแปด วิเท่านั้นเองนะครับสำหรับเจ้า X-Power คันนี้นะ ผมบอกได้เลยว่าถ้าใครหาอยู่นะครับ โปรโมชั่นตอนนี้พิเศษจริงๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตท้ายคลิปดีกว่านะฮะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะเป็นเบาะ หนังสีดำนะครับ สลับด้วยผ้าหนังอะคันทาร่านะครับ สีดำทั้งหมดเลยนะครับ ภายในก็จะเป็นสีดำหมด จะแตกต่างกับรุ่นอื่นๆเลยนะครับสำหรับเจ้า เอ็ม สี่ X-Power แล้วก็ ระยะทางหนึ่งของเขาเนี่ยฮะที่วิ่งได้นะครับผมอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ผมได้มาตรฐานนะครับ ในส่วนของตัวการรับประกันเนี่ยอันนี้ Mg เขาแจ้งมาแล้วนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะฮะรับประกันตัวแบตเตอรี่มอเตอร์ชุดขับมอเตอร์นะครับตลอดอายุการใช้งานอันนี้คุ้มค่าจริงๆนะครับมาด้านท้ายดีกว่าฮะด้านบนอ่ะตรงนี้จะเป็นหลังคาดำนะครับสไตล์ของตัว MG สี่ อยู่แล้วสปอยเลอร์หลังนะครับขนาดใหญ่นะล้อฮะสังเกตได้เลยฮะดิสหน้าดิสหลังเนี่ยขนาดที่ใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็เอาอยู่นะผมบอกได้เลยเอาอยู่ครับกับม้าสี่ร้อยกว่าตัวนะ ด้านท้ายนะครับผมก็ยังคงรูปลักษณ์แบบเดิมแล้วก็ตัดด้วยเส้นสายของตัวสเกิร์ตรอบคันของเขานะครับเป็นแบบ built-in นะครับอันนี้ก็เป็นดำเงานะครับสวยงามมากๆเลย โอเค ผมว่าลูกค้าน่าจะ ง่ายๆฮะถ้าใครตามหาอยู่นะครับรุ่นนี้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่า พิเศษมากๆเลยนะฮะ ผมมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับเจ้า MG สี่ X-Power นะครับ ตอนนี้นะฮะราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนลดทันทีเลยนะฮะ หนึ่งแสน บาทครับ หนึ่งแสน บาทสำหรับรถผู้บริหารนะครับไมล์น้อยแบบนี้นะฮะ รถผู้บริหารไมล์น้อยนะครับผมมีไม่กี่คันจำนวนจำกัดนะลดไปเลย หนึ่งแสน บาทนะครับ หนึ่งแสน บาทเนี่ยลูกค้ารับไปเลยหรือจะเอาส่วนลดตรงนี้ มาช่วยดาวลูกค้าได้นะครับ หนึ่งแสน บาทเลยนะฮะรับไปเต็มๆเลยและยังฟรีนะครับของแถมมาตรฐานนะฮะฟิล์มกับป้ายพรมพยางนะครับไม่กักสเปคนะไม่กักสเปคเลยลูกค้าเลือกติดได้ฮะสี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งแสน บาทรับไปเลยนะฮะเหลือราคานะครับหนึ่งล้าน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผม เยี่ยมมากๆครับสำหรับรถผู้บริหารไมล์น้อยนะฮะ ไมล์อ่ะมาดูไมล์เลขไมล์กันดีกว่านะครับตากล้องบอกให้มาดูเลขไมล์เลยว่าไมล์เท่าไหร่นะครับ อ่ามาดูเลย รถยังใหม่กริบเลยนะฮะ อ่านะครับ โอเค มาดูเลขไมล์กันดีกว่านะฮะ ขออนุญาตนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนนะ อ่าปิดประตูนะครับ ไมล์ตอนนี้นะฮะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม สำหรับคันนี้นะฮะเรามีจำนวนจำกัดจริงๆนะครับ ตากล้องเห็นไหม อ่าเห็นเนาะ ไมล์ ประมาณนี้ รถใช้น้อยมากนะครับผมเพราะว่าเราให้ลูกค้า test กันจริงๆนะฮะ test กันยาวๆนะผมบอกได้เลยว่าลูกค้าที่มา test เนี่ยคือ test กันเต็มที่เลยครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยขับไม่แรงไม่ต้องขับดีกว่า ผมบอกได้เลย ขับไม่แรงไม่ต้องขับดีกว่าไม่ต้องซื้อไปใช้นะฮะอันนี้คือจรวดทางเรียบของเขา คุ้มค่ามากเลยนะฮะส่วนลด หนึ่งแสนนะครับและจำนวนรถจำกัดนะครับ X-Power เนี่ยมีไม่กี่คันนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับรีบจับจองนะครับเพราะระบบเขามาเต็มแรงม้ามอเตอร์คู่นะครับแรงม้า สี่ร้อยสามสิบห้า แรงบิดเนี่ยหกร้อย หกร้อย นิวตันเมตรลูกค้ากังวลว่าเอ้ยขึ้นเขารอดไหม จบครับคันนี้เคลียร์เลยปัญหาจบเลยไม่มีอะไรเลย และรับประกันให้อีกนะครับแบตเตอรี่มอเตอร์ชุดขับเคลื่อนนะครับตลอดอายุการใช้งานสำหรับเจ้ารุ่น MG สี่ ทั้งหมดเลยแต่ X-Power ตัวนี้ส่วนลด หนึ่งแสน บาทเหลือราคา หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จบปิ๊ง wall charge มีให้นะครับ ติดตั้งฟรีที่บ้าน ของแถมมากมายเลย ประกันภัยชั้นหนึ่งมีให้นะครับผมอัตราดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะ ผมบอกได้เลยนะครับ และยังได้รถแบบนี้ไมล์น้อยนะครับ โชว์ไมล์ได้ทุกคันเลยนะฮะ เช็คไมล์ได้นะครับลูกค้าอยากได้นะครับ รีบจับจองเพราะว่ารถมีไม่กี่คันแล้วนะครับสำหรับรถที่อยู่ในบ้านเราเท่านั้นนะฮะพูดง่ายๆว่าจบนะหนึ่งแสนบาทรับไปเลยนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้เลยหนึ่งแสนบาทอยากได้แบบไหน แจ้งเข้ามานะครับผมกับทางข้อความเพจนะครับ หรือข้อความลิงก์ไลน์แล้วก็ทักส่วนตัวอ้นได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สอง สี่ หก เก้า สี่ สี่ อ้นนะครับ มีจำนวนจำกัดนะ ผมบอกเลยย้ำจริง ๆ นะครับ ผมถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะฮะส่วนรถแบบนี้นะครับ เราพูดง่ายๆว่ารถผู้บริหารไมล์น้อย มีไม่กี่คันอยู่ในโชว์รูมมีไม่กี่คันนะครับผม ของเรามีทั้งหมดกี่สาขานะคุณนัทประมาณ เจ็ดแปด สาขา ผมบอกได้เลยนะครับ ก็มีแค่นี้ <laughs> หมดแล้วก็คือหมดเลยนะฮะจริง ๆ นะครับ ถ้าลูกค้าสนสนใจนะฮะที่อยากจะได้ X-Power ไปใช้งาน แล้วก็ได้ส่วนลดขนาดนี้รีบเลยครับผมทักกันเข้ามานะครับผมก็วันนี้นะฮะรีวิว X-Power เนี่ยมันเยอะมากๆเลยในตลาดนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมาแจ้งในเรื่องของโปรโมชั่นพิเศษดีกว่านะ ฟรีไปเลยครับ หนึ่งแสน บาท หนึ่งแสน บาทนะครับ เหลือ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะ คุ้มแบบนี้นะครับ จัดเต็มได้เลยนะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะฮะอ้นนะครับผม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สอง สี่ หก เก้า สี่ สี่ หรือทักข้อความเพจได้นะครับผมแล้วก็ทางช่องทางเพจ Mg ประวาวนะครับ ผมอยู่ทั้ง สาม เพจนี้เลยนะครับ ลูกค้าทักเข้ามาได้เลย เฉพาะ X-Power เนี่ยส่วนลด หนึ่งแสน บาท แล้วก็มีจำนวนจำกัดนะครับผม สีแบบนี้สวยแบบนี้ล้ออย่างนี้นะครับ ไมล์น้อยด้วยคุ้มมากมากแล้วนะครับผมยังไงฝากด้วยนะครับผมติดตามรถรอบรถนิดนึงฮะคุณนัทขอดูรอบรถนิดนึงนะฮะรถยังกิฟกิฟนะฮะใหม่กิฟกิฟไม่มีร่องไม่มีรอยนะครับ ลูกค้ามาดูได้เลยนะฮะชมรถได้เลยนะครับ แต่ต้องรีบนิดนึงฮะจำนวนจำกัดนะผมบอกได้เลยนะฮะถ้าคันนี้ไปก็ยังมีอีก ห้าคันอย่างนี้ มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะฮะไม่เหลือนะฮะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดนะครับ อันนี้ผมรีบบอกโปรโมชั่นเลย เพราะว่าส่วนลดตรงนี้นะครับ เราเพิ่งเปิดตัวมาแล้วก็รีบแจ้งลูกค้านะครับ ให้ทุกท่านได้รู้นะครับว่าเฮ้ยเป็นยังไงอ่ะมาดูนิดนึงฮะยางที่เขาพูดถึงกันเลยนะฮะสำหรับเจ้า MGสี่ X-Power เนี่ยที่อ่าไม่พูดไม่ได้นะครับเขาให้เป็น Bridgestone นะครับ Turanza นะ แค่ยางก็คุ้มแล้วนะครับ แม็กด้วย สิบแปด นิ้วนะฮะดิสคู่หน้าเนี่ยดิสหลังดิสหน้าดิสหลังเนี่ยจะเป็นแบบขนาด สอง ชั้นนะครับ ขนาดใหญ่นะนะครับ เอาอยู่นะเขาทดสอบกันมาแล้วนะครับ สามจุดแปด วินะครับศูนย์ถึงร้อยนะครับเบาะหนัง Alcantara นะครับ สีดำภายในดำแบบสปอร์ตหมดนะครับ แล้วก็นี่เลย นะครับอุปกรณ์มาตรฐานมีให้ครบหมดนะครับด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะแต่ว่าให้ฟรี wall charge นะส่วนลดอย่างนี้ให้ฟรี wall charge นะครับของแถมมาตรฐานครบหมดนะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วย จบนะผมว่าจบเลยนะครับหนึ่งแสนบาทลูกค้ารับไปใช้เลยนะครับอยากได้แบบไหนทักกันเข้ามานะครับอ่ะวันนี้นะก็มาไลฟ์สดให้แบบนี้เลยแจ้งโปรโมชั่นให้ลูกค้านะครับถ้ายังไงก็ฝากด้วยนะครับผมลูกค้าสนใจก็รีบทักรีบจองกันเข้ามานะครับยังไงก็ ขอตัวลากันไปก่อนดีกว่านะครับผม ไว้รอรับข้อความลูกค้านะฮะหรือว่าโทรกันเข้ามานะครับผมครับสวัสดีครับอ้นนะครับ